สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนกันต่อนะครับในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้หมากแดง สถานการณ์หมากบนกระดานนะครับทั้งสองฝ่ายเหลือตัวหมากจำนวนเท่ากันนะครับ ในจังหวะนี้เป็นตาเดินของอาจารย์นกกระจิบหมากขาวอาจารย์นกกระจิบท่านลำเลียงโคนขึ้นมาฉอชิงสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกกินแลกเบี้ยครับไล่โคน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่คอสองมาซ้อนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบโยกม้าลงมาที่จอสาม ในจังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกถอยขุนลงมาฉอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการนำเรือนะครับมากดขุน จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเรือที่คอหกลงมาแลกครับ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการส่งคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยขุนนะครับลงมาไล่เรือ ในจังหวะนี้นะครับถ้าอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เรือกินแลกม้าแล้วใช้โคนกินโคนอีกตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ แต่อาจารย์นกกระจิบท่าน ต้องการที่จะบุกโจมตีคู่ต่อสู้รุนแรงนะครับ ท่านเลือกนำโคนนะครับบุกเข้ามา จังหวะนี้คู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปคอหก อาจารย์นกกระจิบส่งม้าบุกขึ้นมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ถอยม้ามากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนไปที่ชอชิงแปด อาจารย์นกกระจิบกินม้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยคนมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือลงไปคอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาหงาย คู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบดึงม้าไปผูก คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือลงไปยอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอชิงสาม คู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอช้างสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ชอชิงสอง คู่ต่อสู้ดึงเรือมาจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาผูก คู่ต่อสู้นำเรือลงไปชอช้างหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาชอช้างสี่ คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาชอชิงห้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ชอช้างแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุน คู่ต่อสู้ถอยขุนมาผูก อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ยอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยหงายไปแลกกับเบี้ยคว่ำ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกิน คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอชิงห้า คู่ต่อสู้กดขุน อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาขอไข่ห้า คู่ต่อสู้เดินเรือชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือลงไปชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่งอห้า คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอชิงแปด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนลอยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่จอสี่ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอช้างแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเปิดรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นยอหก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายขึ้นมาจอหก คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ชอชิงสาม คู่ต่อสู้รุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอช้างสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้รุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ชอชิงสอง และในจังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาที่กหนึ่ง กะจะกินเรืออาจารย์นกกระจิบทีเผลอนะครับ ให้ทุกท่านระวังเรือของคู่ต่อสู้แบบนี้ไว้ดีๆนะครับผม อย่าไปเดินหมากเบี้ยหงายหรือม้าเพลินนะครับไม่งั้นเรือจะเสียฟรีนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเรือของคู่ต่อสู้ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้นะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบชนะคู่ต่อสู้ไปได้ หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยหากชื่นชอบในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบเกมนี้ให้กับครูพงษ์ได้มาตั้งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้มาฝึกคิดเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ